ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันยามคืนครับ แพนด้าก็มา เฮียพลก็มา แม่แพนด้าก็มา พ่อแพนด้าก็มาครับ
เมา
ใส่ได้หยังมื้อนี้เฮียเมาก็มาบ่
แมงจีนูน
หาหยังเกาะ
แมงจีนูน
เอ้ยได้แล้ววะ
เดี๋ยวก่อนหมู่เลย
โอ้
สามตัว
ได้ก้อนหมูเลยวะ
แม่น ก่อนหมู่เลยสามตัว
หอนย่ำไต่กินนู่นนี่เลยครับ ได้อยู่นี่บ่
แม่น
มาครับมื้อนี้พามาหากินยามคืนครับมื้อนี้ <laughs> บ่ ไปซะ พาพี่น้องมาย่างภูตอนคืนครับมื้อนี้ เริ่มออกแล้วบ่ แพนด้าเห็นแล้ว อยู่ดอนนี่บ่แพนด้า
แม่น ได้จักตัว ได้หกเจ็ดตัวแล้วดิ
ท่านเห็นโตกินนู่นน้ำมูได้นี่
มันบ่เด่นปานใดมันแต่ว่ามัน
เด้จับที่นี่
มันเป็นตุ่มเป็นงวนปานใดมันละเลีย
ไหนไหน
มันตกลงมา ตกลงมาแล้วน่ะมาจับมัน
ไหน
มันจับอยู่จังซี่
บ่
มันจับอยู่จังซี่
นี่โซโซโซ
ตกลงไปแล้ว
นี่
ตกลง
อยู่นี่ตัวหนึ่งครับ ไปสิเข้าเมื่อได้ครับวันนี้ หาข้าวเดียว วันนี้ เก็บตัวนี้แล้วก็สิไปสรุปผลงานครับ เมื่อสรุปผลงานอยู่เถียงใส่ร่วมกันเนาะมันจังส่งคือเป็นตาได้หลายไหมมันจังส่งคือได้หลายเนาะไป นะครับ2 4 6 8 10 เป็น10กว่าตัวเจ้าของก็ได้ไป สรุปผลงานครับวันนี้ ร่วมกันวันนี้
ทำสิกินซื่อๆเนาะ
ไอของแม่แพนด้า
ของอีพ่อเด็ก
นี่ล่ะกัน
รวมกัน
ร่วมกันแล้ววันนี้ให้ยายพลเทร่วมให้เบิ่งครับ
เอามาร่วมมันเป็นดาวกับมาร่วมให้มันแล้ว
ได้รวมแล้ว
มันแมงบงจับกู
ใส่ ใส่แพนด้าเท่าใด
แม่รักก็บ่แห่งอยู่
เอา
ของบ่แห่ง
เอาเทลงถุงบ่แห้ง
แม่ก็บ่เทใส่ของถุงมา
เบอร์เทใส่ถุงบ่แห้งนั่นล่ะ
ก็เมื่อเฮือนกับอันนี้เมื่อเฮือนกับสิขัว
เลยน้ำกันเลย ไปยุบน้ำกันล่ะ
ให้แพนด้ามาขัวเลย กลับเมื่อขัวกินนู่นครับวันนี้ ก็ปิดปีกแล้วแหละครับ ใกล้แล้วแหละ งามเนาะ
ตัวงามอยู่ เปียกคนขาวอุ้มพูน
งามดีครับ จังถ่าเบิ่งยามคั่วบัดนี้ นี่ก่อน ตัวงามตัวอ้วนดี มาถ่าเบิ่งยามคั่วครับบัดนี้
หาขุดก็มีหน่อย
ได้แล้วครับ
หน่อยนึง
มันมีใหญ่กว่านี้อีกบ่แม่
เว้ย ใหญ่กว่านี้ ถ้าบ่ตีนมีแมงจีนูนจ้า
ใส่ อันนี้ก็เซฟน้อยครับนี่
มันก็คือแมงจีนูนจ้า
เซฟน้อย นี่
นูนแดงเป็นยังไง
มันก็เป็นน้ำคือยาหวานยา มันเป็นน้ำคือหวานยา
เอาเนาะ อัน มันกินใบไม้เห็นเนาะ
ปีของสูง
อาเซียน
เซฟน้อยคนเนาะ
แต่ฝนตกใหม่ก็อุ่นอุ่นอุ่นแบบหาขุดไปย่ำ
มันบอก ซีมครับ คำใต้มันก็หอมนี่หมดแล้ว คำใต้
เห็นบ่ล่ะ
คำใต้ คำใต้
เออ ท่านอาบน้ำมันมูอยู่ เพิ่นอาบน้ำ ยังเพิ่นอาบน้ำแล้ว มากินขั่วแมงจีนูนนำกันครับวันนี้
หอมนี่หมดแล้ว ครับ ยามมื้อเช้าคือหมายถึง
แซ่บบ่
มาเด้อ กินขั่วแมงจีนูนเด้อ
คันบ่มีแสงแต่ว่ามันสิหอม
ก็กินกับ
แดดออก
เมนูกับ
เนี่ยเพิ่นพากินข้าวแลงอยู่ครับ ไอ้แกงไก่แล้ว
บ่มีหมากฟักด้วยบ่
มีอยู่
กินผักมันก็กินหมากฟัก
นี่ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่อยู่นำกันจบมาตั้งแต่ไปอัน แต่ไปอันยังก็ แต่ไปใต้ แต่ไปใต้แมงจีนูนกันครับ
นี่แม่
ไปไต่ประมาณจักเท่าไหร่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละครับ กลับมาคั่วครับ คราวเดียว บ่โดนปานใด เอาพอกินกับพอ
แต่คือแมงจีนูนนี่มันตัวใหญ่อยู่
อ่ะ
บ่ตัวน้อยคือแมงจีนูนกินใบบักขามเนาะ
โอ้ย ปิดปีกบ่ได้หรอก
พ้อกันใหม่มื้อหน้าแล้วกันครับวันนี้
เป็นหยัง
สวัสดีครับ
หวัดดีแน่แน่พะน่ะ
สวัสดีครับ มื้อหน้า มื้อหน้าพ้อกันมื้อหน้า มื้อหน้าครับ เล็กๆน้อยๆมื้อนี้ คราวเดียว งานด่วนเนี่ย
เออ มาขั่วแมงจีนูนมากินนำกัน
งานด่วนมื้อนี้ครับ
แม่ก็กินแม่บ่ให้ แต่
มา มื้อหน้าครับ มื้อหน้า